เต็นท์ Naturehike P-Series รุ่นนี้นะครับ เป็น รุ่นที่สองนะครับ เพิ่ม ยู พี เอฟ ห้าสิบ บวกมาเพื่อช่วยป้องกันรังสี ยู วี นะครับ เป็น ขึ้นมาจากรุ่นแรกนะครับ จัดถือว่าจัดเป็นน้ำหนักที่เบาในระดับเริ่มต้นนะครับ ที่เหมาะกับนักเดินทางทั่วไป จุดเด่น ของ Naturehike รุ่น พี สี่ นี้นะ หนึ่ง ออกแบบมาเพื่อให้มีมุ้งเยอะนะครับ นอกจากนั้นยังเข้าออกได้สองทางนะครับ ทำให้มีการระบายอากาศที่ดีนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ ซึ่งระบายอากาศผ่านผ้าได้ และยังแข็งแรงและกันน้ำได้ดีด้วยนะครับ และมีทางเข้าออกด้านหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำเป็นกันสาดได้ รุ่นนี้มีให้เลือกขนาดตั้งแต่ สองถึงสี่ คนนะครับ มี พี สอง พี สาม พี สี่ นะครับ ซึ่งการใช้งานก็แล้วแต่ละบุคคลนะครับ ต้องการใช้งานแบบไหนนะครับ พี สอง ก็จะเป็น นอนเหมาะกับการนอนคนเดียวหรือ สองคนนะครับ พี สาม ก็นอนสามคนนะครับ พี สี่ ก็สี่คน นะครับผม นะครับ ผ้าเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ flysheet สองหนึ่งศูนย์ ที นะครับ เหมาะกับการใช้งานในสภาพอากาศร้อนชื้นนะครับ และน้ำหนักที่เบานะครับ ทำให้การกางเต็นท์นั้น สะดวกนะครับ และเหมาะกับการเดินป่าด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมาลอง ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ flysheet นะครับ แล้วก็มีเต็นท์ชั้นในนะครับ เต็นท์ชั้นในนี้ นะครับ อ่า เต็นท์ชั้นในนี้เป็นตาข่ายระแบบระบายอากาศนะครับผม เป็นผ้า โพลีเอสเตอร์นะครับ สองหนึ่งศูนย์ ที เช่นกันครับ ส่วนตัวพื้น พื้นนะครับเป็นผ้าออฟฟอร์ดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี นะครับ การกันน้ำดีมากเลยนะครับ มีสมอนะครับ สมอบกมาให้ สิบห้า ตัวนะครับผม นะครับ แล้วก็มีเชือกแถมมาให้นะครับ เชือก เชือกนะครับเป็นแบบ เรืองแสงนะครับ เวลา กลางคืนนี้จะไม่ค่อย ไม่ค่อย มีปัญหาในเรื่องการเดินสะดุดนะครับผม โครงนะครับ โครงสร้างเป็น อลูมิเนียมนะครับผม น้ำหนักเบาและแข็งแรงนะครับ มีเท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตในการกางดูนะครับผม ก็ เริ่มใส่ นะครับ เสานะครับ ที่มุมด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็นี่ครับมี ตัวล็อกนะครับ ล็อกกับโครงอลูมิเนียมนะครับ ล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีกางเต็นท์คนเดียวนะครับนะครับ ก็ต้องทำทีละด้านนะครับ ใจเย็นๆครับกางเต็นท์ เพราะว่าต้องใช้เวลานิดนึงครับผม นะครับ ล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ จุดที่ เสานะครับต่อนะครับในตรงเป็นจะมีตาไก่นะครับแล้วก็ แข็งแรงครับดูแข็งแรงมีการเย็บที่ดีนะครับนี่ครับโครงสร้างดีมากเลยครับ ดูแข็งแรงครับการเย็บดีมากเลยครับ ผ้านะครับเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ สองหนึ่งศูนย์ ที นะครับมุ้งก็เช่นกันนะฮะ มุ้งนี่เป็นแบบถี่มากเลยนะครับซึ่งเชื่อว่าป้องกัน แมลงได้ดีมากเลยนะครับผมดูนะครับ ละเอียดมากเลยครับ นะครับดูนะครับชิ้นงานดีครับ โครงสร้างแข็งแรงครับ ดูแข็งแรงดีครับ นะครับมี นะครับมีมุ้งทั้งสี่ด้านเลยนะครับมีด้านประตูทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ด้านข้างสองด้านนะครับ เนี่ยครับดู ไม่น่ากังวลเรื่องความร้อนนะครับผมเพราะว่ามุ้งเยอะขนาดนี้นะครับผม ครับต่อไปเราจะ เป็นการ คลุมไฟชีตนะครับ นะครับ ไฟชีตที่ให้มาก็เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ ผ้าโพลีเอสเตอร์ สองหนึ่งศูนย์ ที นะครับกันน้ำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการล็อกนะครับ มีนะครับเป็นเหมือนเข็มขัดล็อกนะครับสามารถปรับให้ตึงได้นะ อ่าไฟชีตเดี๋ยวเรา ล็อกทั้งสี่ด้านเลยนะครับ นะครับ สามารถปรับได้นะครับเป็นเข็มขัดล็อก นะฮะ ล็อกทั้งสี่ด้านเลย ล็อกทั้งสี่ด้านนะครับ ง่ายๆเองครับนี่ครับ เดี๋ยวถ้าเราจะ ขึงให้ตึงนะครับ อันนี้เป็นนะฮะเทเลสนะครับเป็น ด้านหน้าประตูทางเข้านะครับ สามารถซื้อเสา นะครับเสาทาร์ปนะครับเพิ่มได้เองเพิ่มเพิ่มมาเพิ่มได้นะครับเพราะว่าที่ซื้อมามัน เขาไม่แถมมาให้นะครับผม แต่ถ้าไม่มีเราก็พับม้วนเก็บไว้ก็ได้ครับ นะครับถ้ามีเสาก็จะสูงประมาณนี้นะ ก็จะดูสวยไปอีกอย่างหนึ่ง ต่อไปจะเป็นการขึงเชือกนะครับขึงเชือกเพื่อ ขึงให้ผ้าฟลายชีทนะครับตึงนะครับเนี่ยเขาให้มา หกเส้นนะครับ เป็นเชือกแบบเรืองแสงนะครับ แสงสีเขียวนะครับตอนกลางคืนนะครับจะได้ไม่เดินสะดุดนะครับ เดี๋ยวจะใช้ยังไงมาดูกันนะครับผม นะครับวิธี ลงสมอนะครับผม ต้องทะแยงทะแยงนิดนึงเพื่อให้ตัวไฟชีตนะครับตึงนะครับ อันนี้ผมไม่มีค้อนนะฮะเดี๋ยวดินก็ไม่ค่อยแข็งนะครับลองกดกดดูได้นะ อันนี้ต้องลงสมอนะฮะตรงจุดที่เขามีเชือกติดมาให้อยู่ วิธีผูกเชือกนะครับนี่ครับ นี่ครับ วนไปหนึ่งรอบนะครับรอบเดียวก็ได้ครับ แล้วก็สอดเข้านี่ครับ นะครับแค่นี้เองแล้วก็ดึงนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับจะมี ที่มัดปมอยู่นะครับเราก็ดึงออกด้านล่างนะฮะ นะครับอย่างนี้ครับ เพื่อเป็นการปรับ ขึงนะฮะขึงเต็นท์ตัวเต็นท์นะฮะให้ตึงนะฮะ นะครับลงสมอบก ดินอ่อนครับง่ายๆนะครับนี่ก็ลูดขึ้นเลยนะครับ ตัวต่อไปก็นะครับร้อยเชือกเหมือนกันนะครับผม นะครับวิธีการร้อยนะครับ วนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปข้างใน นะครับผม เท่านี้ก็อยู่แล้วครับ ดึงออกมานะฮะ อยู่ที่เรานะครับว่าจะต้องลงสมอในระยะไหนนะครับ อยู่ที่เรากำหนดเองครับว่าจะให้ ตึงหย่อนมากแค่ไหนนะครับ ทางที่ดีนะเอาไม่ต้องไกลมากนะครับเดี๋ยวเวลาเราเดินรอบเต็นท์จะ เดินสะดุดนะครับ นะครับแล้วก็ปรับเลื่อนเอานะครับ ปรับขึงเพื่อให้ตัว ผ้าผ้าเต็นท์นะฮะตึงนะครับ ครับ ตรงนี้เป็นช่องเหมือนช่องระบายอากาศนะครับผม นะครับเป็น เหมือนพลาสติกแข็งๆนะฮะ อ่อนๆแข็งๆแบนๆนะฮะ นะครับแล้วก็มี นี่ครับ ล็อกได้ ด้านนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับแต่ผมปิดไว้นะครับ มันเป็นประตูสอง สองด้านนะครับ เดี๋ยวทดสอบกันนะ การนอนนะครับคืนนี้ โอเคครับ มาดูตอนเช้านะครับ ก็จะมีนะฮะ น้ำค้างนะครับ น้ำค้างนิดหน่อย นะครับ ก็มีความชื้นนิดนึงนะครับผม นะครับ เป็นเม็ดน้ำนะครับ ผ้าถือว่ากันน้ำได้ดีเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ วัดระยะความสูงนะครับ จากพื้นนะครับ ของเต็นท์ด้านในนะครับวัดจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับ นะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างภายในนะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะครับ หรือ สองร้อย เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่ของสัมภาระนะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์นะครับ อะไรประมาณนี้ครับ มีทั้งสองด้านนะครับผม โทรศัพท์ power bank นะครับ สามารถใส่ได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นประตูอีกด้านหนึ่ง ประตูเข้าออกตรงกันครับผม ต่อมาจะเป็นการทดสอบนะครับ ของการรั่วซึมของน้ำนะครับ ว่าเต็นท์ Naturehike ตัวนี้จะสามารถป้องกันน้ำได้หรือไม่นะครับ ผมจะเอาน้ำทิชชู่วางไว้ตามมุมนะครับ ของเต็นท์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเปิดน้ำใส่เลยนะครับผม จากด้านนอกนะครับ จึงซึ่งจะจำลองเหตุการณ์ฝนตกนะครับนะครับ เอาทิชชู่ไว้ตามมุมแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่เต็นท์นะครับ จะถ้าจะซึมนะครับ ส่วนใหญ่จะซึมตามมุมนะครับ แต่ตรงนี้รอยตะเข็บไม่น่ามีปัญหานะครับ ดู ดูการเย็บนะครับ เย็บมาดีมากเลยครับ นะครับผม ทั้งสี่มุมนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบเลยนะครับนะครับ เปิดน้ำใส่เลยนะครับ จำลองเหตุการณ์ฝนตกนะครับผม จะสามารถป้องกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ทดสอบนะครับ น้ำนะครับจากพื้นด้านล่างนะครับ ว่าจะซึม จากพื้นหรือเปล่านะครับผม เปิดใส่เลยครับ หลังจากเปิดน้ำทดสอบไปสักระยะหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับ ว่าจะรั่วซึมตรงไหนบ้างครับผม อันนี้เป็นน้ำจากด้านหน้าเต็นท์นะครับ นะครับ น้ำนองเลยครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวดูด้านในนะครับ ด้านในไม่ซึมนะครับผม ไม่ซึมเลย ดูนะครับ ดู ดูน้ำอยู่ใต้พื้นนะครับ นะครับ กระเพื่อมกระเพื่อมนะครับ ไม่มีซึมเลยนะครับผม ตรงทิชชู่ที่วางไว้ตามมุมนี้ไม่มีเปียกเลยนะครับ นะครับ แห้งครับ ไม่มีซึมครับ น้ำด้านนอกภายภายนอกเต็นท์นะครับดูครับ มีน้ำขังนะครับภายในนี่ครับไม่มีนะครับ อยู่ใต้พื้นหมดเลยครับ ครับสังเกตที่มือนะครับน้ำกระเพื่อมนะครับ ผมถือว่าการป้องกันน้ำนะครับ ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับนี่ครับ ไม่มีซึมเลยครับ ตามตะเข็บก็ดีนะครับ ไม่มีซึมเลย ตามตะเข็บรอยต่อก็ซีลมาอย่างดีเลยนะครับผม นะครับซีลมาอย่างดีเลย ครับไม่มีซึมเลยครับ สำหรับเต็นท์ Naturehike พี สี่ ตัวนี้นะครับ ผมให้คะแนน ดีนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับผม แนะนำครับผม นะครับการกำน้ำนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ นะครับ น้ำหนักเบานะครับอยู่ที่ สองจุดหก กิโลกรัมนะครับตัว พี สี่ นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ